สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuple Channel นะคะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ วันนี้พิเศษกันนิดนึง เป็นคอนเทนต์ที่บอกไปใน community เนอะตอนกลางวันว่า โอเค เรามีคอนเทนต์ใหม่ที่จะทำที่เปิ้ลคิดขึ้นมาได้ ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า แต่ว่าลองทำก่อนเออคนอาจจะเห็นทุกคนอาจจะเห็นจากที่ cover page แล้วเนอะว่า จะทำเรื่อง ห้า คำตอบกับคำถามในใจคุณ นะอาจจะยังงงกันอยู่ว่า เอ้ย แล้วมันจะเล่นยังไงอะมันจะดูยังไง มันจะไม่ได้เป็นการ pick a deck มันจะไม่ใช่การดูดวงปกติว่าเป็นรายราศีรายธาตุที่ดูเลยเนาะ แต่ว่า อืม เพราะว่าเปิ้ลไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วว่าแต่ละคนมันก็ อืมเขาเรียกนะ เรามีคำถามในใจที่ไม่เหมือนกันเนาะ เออ วันนี้ก็เลยมาทำพิเศษฉลองครบสองเดือนที่เปิดช่องด้วย แล้วก็อย่างที่บอกฉลองได้แต่งหน้า <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้เอาหน้าออกมาให้ดูนะคะ เพราะว่า เออเคยพูดไปในตอนที่ฉลองครบเดือนนึงเนอะว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ามีคนอยากดูหน้าเยอะๆเนี้ยช่วยคอมเมนต์หน่อย เพราะว่าไม่แน่ใจว่าบางทีอะ ทุกคนอาจจะอยากเห็น ไพ่อย่างเดียวมากกว่าไม่ได้อยากเห็นหน้าคนดูเนอะ เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากเห็นหน้าหมอเนอะก็คอมเมนต์บอกนิดนึงว่าจะได้ ออกออกสื่อบ้าง <laughs> ถ้าเผื่อเผื่ออยากเห็นนะเพราะกลัวว่าแบบเออไม่อยากเห็นนะเห็นแค่มือก็พออยากรู้แค่เนื้อหาในการดูดวงอะไรอย่างงี้อ่ะเรามาเข้าเนื้อหาวันนี้คอนเทนต์ที่เปิ้ลจะทำเนี่ยที่คิดขึ้นมาได้เนี่ยคือเป็นการจะทำคำตอบให้ห้าข้อก่อนเพราะคิดว่าเอาเบสิกก่อนแล้วกันเนอะแต่ละคนอาจจะมีคำถามในใจหลายเรื่องอะไรเงี้ยลองคิดค่ะว่าเราอยากจะรู้คำตอบเรื่องอะไรบ้างเนอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะมีคำตอบให้ทั้งหมดห้าอันก็จะสลับสับไพ่เนอะแล้วอธิษฐานจากไพ่กองนี้ปุ๊บไพ่ออกมาเนี่ยก็คือจะคำตอบเปิ้ลก็จะอธิบายว่าโอเคคำตอบเนี่ยมันแปลว่าอะไรจะพยายามอธิบายให้ cover ครบทุกเรื่องเท่าที่จะได้นะคะแต่ว่าสมมุติถ้าเกิดคุณมีคำถามมากกว่าห้าข้อคุณก็เลือกอืมตามลำดับความสำคัญแล้วกันเนอะมันจะได้แค่ห้าข้อก่อนในคลิปแรกถ้าชอบหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกเผื่อจะได้ทำเป็นแบบ ครั้งถัดๆไปเนอะอันนี้เป็น special content ไปก่อน ส่วนใครที่มีคำถามน้อยน้อยกว่าห้าข้อนะคะก็อาจจะเรียงไปเลยก็ได้ว่าอ่ะหนึ่ง สองสมมติมีสองข้อใช่ไหมมีสองคำถามเราอาจจะแบบดูคำตอบไปที่หนึ่งกับไปที่สองก็ได้หรือเราอาจจะอธิษฐานในใจแล้วก็เลือกก็ได้ค่ะว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเราจะเลือกคำตอบเบอร์อะไรเนอะอ่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ยทุกคนก็พอสก่อนก็ได้ค่ะพอเราฟัง เงื่อนไขเราเนอะว่าอ่ะโอเคเราไปคิดก่อนว่าเรามีคำถามอะไรบ้างมีกี่ข้อนะทั้งหมดเนี่ยเปิ้ลจะทำห้าข้อนะคะเพราะฉะนั้นโอเคถ้าคุณมีมากกว่าห้าข้อคุณเลือกคัดมาห้าข้อก่อนนะเพื่อจะมาฟังคำตอบนะคะแล้วก็เรียงลำดับคำถามไว้ให้ดีนะคะว่าอันไหนจะเป็นคำตอบที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนาะส่วนคนที่คำถามน้อยกว่าห้าข้ออย่างที่เปิ้ลบอกก็ เลือก number ที่ถูกใจก็ได้ว่าคำถามนี้จะ match กับคำตอบ number ที่เท่าไหร่นะคะ หรือจะเรียงไปเลยก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สมมุติมีสามข้อก็ หนึ่ง สอง สาม เลยก็ได้ แล้ว สี่ ห้า ก็ไม่ต้องฟังก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เราจะ manage ของเราเองเลยเนอะ มาลองดูว่ามันจะตรงไหม แล้วทุกคนจะชอบไหมนะ โอเค เดี๋ยวเปิ้ลจะสลับไพ่นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแบบเริ่มกันเลยว่า โอเค อธิษฐานไพ่นะว่า อ่ะ คำตอบ เดี๋ยวขอสลับข้างนอก ข้างนอก ข้างนอก ข้างนอกอะไรนะ ข้างนอกมอนิเตอร์นิดนึงนะ อืม ไพ่มันลื่นนะคะ โอเค อ่ะ เราอธิษฐานคำตอบในใจเนอะ พร้อมไหมเอ่ย อืม สำหรับคำตอบที่หนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอสลับไพ่ก่อน เออ อันนี้สดมาก <laughs> อ่ะ มา พร้อมแล้วค่ะ สำหรับคำตอบที่หนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เป็นสองไม้ ถ้าใครถามว่า เอ่อ ยังรอคอย เอ่อ คนเก่า ตอนนี้ยังต้องรอคอยอยู่นะคะ สมมุติถ้าเรารอคอยการกลับมาของใคร อ่า ถ้าเป็นเรื่องความรักเนอะ เราก็ยังต้องรออยู่ ในเรื่องหน้าที่การงานก็เหมือนกัน อ่า ถ้าสมมติรองานใหม่อะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องรอไปอีกสักพักหนึ่ง ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีตอนนี้ ถ้าใครหน้าที่การงานมั่นคงแล้ว อยากจะเริ่มต้นทำงานที่สอง ก็สามารถเริ่มต้นได้ แต่อาจจะเป็นการที่ค่อยๆเริ่มเนอะ มันไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกนะ กระโตกกระตาก หรือว่าเร่งรีบจนเกินไป คือจะต้องทำงานที่หนึ่งที่เป็นงานหลักอะให้มั่นคงก่อน คุณถึงจะเริ่มต้นสิ่งที่สองได้ เออ พูดแบบนี้ ถ้าเกิดว่าถามว่าคนคนนั้นของเรา อืม เลือกใครหรือยัง ก็ยัง ไพ่ใบนี้ค่ะ มันเป็นไพ่ของการที่ยังไม่ตัดสินใจอะไร ยังรอคอย ยังเลือกไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะ อืม ถ้าเป็นหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามก็คือรอก่อนนะ โอเค อันนี้ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ คำตอบที่หนึ่ง โอเค ต่อไป คำตอบข้อที่สอง พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ โอเค The Magician อันนี้ก็แปลว่าถ้าถาม ถ้าถามเนอะ มันเป็นไพ่ที่บอกว่าอยากพูดคุย อยากติดต่อ ถ้ามีอุปสรรคปัญหา ก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้สำเร็จ ถ้ารอคอยการพูดคุย ก็มีความอยากพูดคุยกันนะ ไพ่ Magician เป็นไพ่การสื่อสารเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอยากจะพูดคุยไหม อยากจะกลับมาคุยไหม อะไรเงี้ย ถ้าเป็นเรื่องการสื่อสารก็ค่อนข้างชัดว่าโอเค อาจจะมีแนวโน้มได้คุยกัน หรืออยากพูดคุย อุปสรรคในเรื่องการงานถ้าต้องติดต่อเจรจาก็เป็นไปด้วยดีค่ะ ก็ Magician คือเป็นไพ่คนมีความสามารถเยอะเนอะ เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังได้นะคะ อันนี้คำตอบอันที่สอง อ่ะ โอเค ต่อไปอันที่สาม พร้อมไหมเอ่ย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สองดาบ อืม ถ้าคำถามนี้เป็นการ เอ่อ ถามเรื่องอะไรก็ตาม ไพ่สองดาบเนี่ยเป็นไพ่ยังลังเล ยังตัดสินใจไม่ได้ ถ้าใครต้องตัดสินใจอะไรก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ณ ตอนตอนนี้ก็ยังมีความลังเลมากอยู่ อาจจะต้องรอไปสักพัก คล้ายๆกับคำตอบอันที่หนึ่งเนอะ คือ ยังไม่แน่ใจ แต่ถ้าใครอยากจะทำงานออนไลน์ไพ่สองดาบเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับการติดต่อออนไลน์ก็ได้ ถ้าเกิดว่าต้องการการติดต่อก็สามารถติดต่อผ่านทางออนไลน์ได้ อาจจะแชทโซเชียลมีเดียต่างๆนานามีโอกาส ถ้าถามว่าเออจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ไหม มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้นะคะสองดาบเป็นไพ่ของการเริ่มต้นเซ็นสัญญาอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ ก็จะมีจังหวะที่ดี แต่ถ้าถามการตัดสินใจคือยังลังเลอยู่ ยังรอการตัดสินใจอยู่เนอะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงาน ถ้ามีการเริ่มงานใหม่เซ็นสัญญาไหมอ่ามี ถ้าการติดต่อสื่อสารผ่านทางโซเชียลออนไลน์ อะไรต่างๆอ่าเป็นไปได้ไหมอ่าเป็นไปได้นะคะ โอเค อันนี้คำตอบอันที่สามเนอะ มา ข้อที่สี่พร้อมไหมเอ่ยหนึ่งสองสามอ่ะ อันที่สี่ Queen of Pentacles ถ้าถามเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างมั่นคงเลยค่ะ การเงินก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเนอะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าถามเรื่องความรักหรืออะไรก็ตามก็มั่นคง แล้วก็นิ่งๆ ไพ่เหรียญมันเป็นไพ่ของความมั่นคงอ่ะอันที่หนึ่งเนอะมั่นคงช้าๆ แล้วก็นิ่งๆ ถ้าถามว่าจะกลับมาไหมสมมติคำถามเดิมเกี่ยวกับความรัก ถ้าจะกลับมาไหมยังยังยังคิดอยู่ แต่ถามว่าคิดถึงไหมคือคิดถึงเนอะยังหวงแหนความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมยังหวงแหนอยู่แต่ยังไม่ action ทำอะไร ไพ่เหรียญเนี่ยเป็นไพ่แบบนิ่งๆ ยังคิดอยู่ ยังพิจารณาอยู่ ยังไม่ action ทำอะไรทั้งนั้น ถ้าพูดเรื่องการเงินค่อนข้างมั่นคงดีค่ะ ถามว่ามันจะมีเงินหมุนเข้ามาอ่าดีไหมโอเค ผ่านไปได้อ่าทุกอย่างก็ค่อนข้างมั่นคงเนอะไพ่ไพ่ Queen เหรียญเนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่ตีมันคือหนึ่งมั่นคงสองช้าๆนะ โอเค ไม่หวือหวา ถ้าบอกว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็นิ่งๆเดิมๆอะไรแบบเนี้ยนะ <laughs> โอเคนะคะ คือถ้าเกิดคำถามอันไหนอ่ะมันไม่ได้ตอบหรือไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรเนี่ยสามารถคอมคอมเมนต์บอกเปิ้ลได้นะ เออเดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้เนอะอ่ะโอเคค่ะ ต่อไปคำถามสุดท้าย เพราะไม่เอ่ยหนึ่งสอง สามอ่ะ อัศวินไม้ อัศวินไม้เนี่ยค่ะ แปลว่าถ้าต้องการติดต่อสื่อสาร อาจจะมีเกณฑ์ได้ติดต่อสื่อสาร ถามว่ามีใครจะกลับมาไหมมีเกณฑ์ที่คนจะกลับมา มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะ ออกไปข้างนอก มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาหาได้มันเป็นไพ่ movement ของการ action ทำอะไรสักอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าถามการรอคอยอันเนี้ยก็คือจะมีการ action เกิดขึ้น ถามว่าใครคนนั้นจะติดต่อมาไหมจะมาหาไหมโอเคมา หรือคุณจะออกไปไหมอ่ามีเกณฑ์ออกไป ถ้าคุณจะทำงานอะไรใหม่ๆ จะประสบความสำเร็จไหมมันก็เป็น ขั้นของการที่ได้ลงมือทำเนาะได้ลงมือทำแต่ว่าผลความสำเร็จเนี่ยอาจจะยังต้องต้องดูในระยะข้างหน้าอีก มันยังไม่ได้บอกถึงความประสบความสำเร็จมากมายนะแต่ถามว่าคุณจะได้ลงมือทำนะคะ โอเค จบไปแล้วกับไพ่ทั้งห้าใบเนอะกับคำตอบ ไม่แน่ใจว่าตอบคำถามครบไหมอะกับคนที่มาดูเนอะเพราะฉะนั้น โอเค ถ้าเกิดว่าเราฟังคำตอบแล้วเราได้คำตอบก็เคลียร์ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า อืม ไม่แน่ใจในคำตอบอะ คอมเมนต์ เขียนคำถามไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเปิ้ลว่างเนี่ยเปิ้ลจะมาตอบให้ว่า โอเค มันตีความว่าอะไร ก็บอกว่าเราเลือกไพ่ number อะไรเนาะ <laughs> แล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาช่วยตอบให้เนอะ ลองดูค่ะว่าชอบไหมเอ่ย ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้ก็บอกมา บางทีถ้าเกิดคนชอบดูกันเยอะๆเนอะ เปิ้ลอาจจะทำเพิ่มอีกเป็นแบบคอนเทนต์พิเศษในครั้งหน้า อาจจะเพิ่มลดจำนวนข้อให้อะไรเงี้ยว่า อืม จะถูกใจกันไหมเนอะ อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบแล้วกับ ห้า คำตอบกับคำถามในใจคุณนะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกมันจะได้รับรู้นะ feedback ต่างๆนานา วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย